เจอต่อไป นะครับเจอต่อไปเจอต่อไปนะครับนะรอก่อนนี้ครับ อ่าใครจะเจอแรกลุยครับพี่ นับสิบเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้านะพี่เนาะสิบเก้าลุย สิบเก้ารอกอนี้ครับไปครับ เฟรมนครสวรรค์รอกอนี้สิบเก้ารายการให้ไรโอ้โหเหรียญสองหน้า สองทับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ พี่นัทโอเคพี่ โอ้โหเอาแล้วครับรายการนี้ครับ เหมือนท่อโคเลยพี่อันเนี้ย หนึ่ง หก ถ้าแปดมาทำไง แปด หนึ่งหกสี่สอง <laughs> รายการนี้ครับ เอาแล้วครับรอกอนี้ครับ สามร้อยสามสิบพี่กิตสามร้อยห้าสิบมาแล้วครับรอกอนี้ครับ เอาแล้วครับโดดได้โดดปาดได้ปาดพี่ผลสี่ร้อยรายการนี้ครับ สี่ร้อยรายการนี้เหมือนทอคอจริงพี่องค์เนี้ย นะครับรอกอนี้สวยเลยครับนะฮะเป็นพิมพ์สองหน้าพี่รายการนี้ครับเป็นกระไหลทองครับ กระไหลทองกระไหลทองรายการนี้ครับ เนี่ยรอกอนี้ครับพี่ปามี่สวัสดีครับสี่ร้อยสิบพี่สุดาทิพย์สี่ร้อยสิบบอสี่ร้อยสิบบอพี่รายการนี้ครับ เนี่ยหนึ่งหกสี่สองหนึ่งหกสี่สองสี่ร้อยสิบครับรายการนี้โดดได้โดดปาดได้ปาดล้อกอนี้ เอาแล้วครับล้อกอนี้สี่ร้อยสิบบอสี่ร้อยสิบบอสี่ร้อยห้าสิบพี่เอาแล้วครับพี่อ๋อยหวัดดีครับพี่อ๋อยผมเมื่อวานพี่อ๋อยไม่นะไม่ได้สักล้อกอเลยวันนี้ต้องเอาแล้วพี่รายการนี้สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบล้อกอนี้ปอเลยใช่ไหมอือพี่แปดรอบสี่ร้อยหกสิบมาแล้วครับสี่ร้อยหกสิบนับสามสองหนึ่งไปครับสี่ร้อยหกสิบรายการนี้สี่ร้อยแปดสิบรายการนี้สี่ร้อยแปดสิบนับศูนย์ครับพี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบโดนได้โดนปาดได้ปาดจนได้ตัวรายการนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ร้อยเจ็ดสิบรายการนี้ครับ ล้อกอนี้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าร้อยมาแล้วครับนับขิงครับห้าร้อยแล้วก่อนนี้ครับนับห้าสี่สามสองหนึ่งห้าร้อยแล้วก่อนนี้ห้าร้อย จิตการประมงมาแล้วครับห้าร้อย ห้าร้อยจิตการประมงครับปั๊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 บห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าหกร้อยสิบบอพี่หน่อยหกร้อยสิบหกร้อยสิบ ขึ้นที่ใครรับไปหกร้อยสิบบอรอกอนี้จิตการประมงครับพี่ เดียว นะครับรอกอนี้ครับออกไปแล้วองค์หนึ่งรายการนี้ครับจิตการประมงครับเรียบร้อย อ่ะหกร้อยสิบนิ่งเป็นจิตนะรายการนี้ห้าร้อยสิบไม่ทันพี่หน่อยได้ไปยินดีครับหกร้อยสิบบอ พี่หน่อยยินดีนะครับรอกอนี้ครับ พี่หน่อยหวานจุ่มหลุมเจาะ พี่หน่อยพี่หน่อย นะครับรายการนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ พี่หน่อยนะครับรอวันนี้ครับ ปั๊บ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 